โอ้โหงั้นชัดจริงๆเว้ย ยิ้มไม่สวยๆนะที่วะ เออเออ แม่งชัดอย่างกับ เอช ดี ร้อยเลยอ่ะ
อย่าใช้จนถึงซอกฟันนะ
อืม
อย่าชัดจนถึงซอกฟันนะ
เชียงรายสองพันสิบสี่นะคะ ขอนะคะ ขอความกรุณานะคะท่านนักท่องเที่ยวนะคะอย่าเข้าไปใน เขตรั้วที่เรากั้นไว้นะคะหรือสัมผัส ขอความกรุณานะคะอย่าเข้าไปในเขตรั้วที่เรากั้นไว้นะคะ
เดี๋ยวก่อนพี่เอาเอาไก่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 หน่อย
คุณป้าครับขอโทษนะครับตรงนั้นเข้าไปไม่ได้นะครับขอโทษครับเข้าไปไม่ได้นะครับ
วิวพายพายไปพายไปเดี๋ยวสว่าง
Thank you very much.
นี่แต่ว่าทำใจผมไปเจอที่นี่ เนี่ยทำได้แต่มันก็
อยู่แถวนี้
เอาไว้จะใช้อะไรกันนี่มา
อ้าวไม่ได้เมื่อกี้ไม่ได้เอาร่มมา ร่มร่มหลังรถก็มีไม่ได้เอามาลืม เอายืนนี่ ไปยืนไปยืนไปยืน
ขอความกรุณาท่านเคลื่อนย้ายรถของท่านในเวลานี้ด้วยนะคะ ประกาศท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน
หนึ่งสอง
สองหนึ่งแปดแปดสุพรรณบุรี ขอความกรุณาท่านเคลื่อนย้ายรถของท่านในเวลานี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้พี่ฝันยังเดินตามมาอยู่เลยไปไหนแล้ว
ช่างมันมันก็ไปพวกมันเนี่ย
ที่ไหนมันก็สวยหมดเนาะ
อืม
เออไม่คืนนี้นี่นี่
อืม
ป้าไม่ถ่ายรูปกับดอกไม้
อุ้ยนี่
เอาเข้าไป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 เลยเข้าไปเลย
ไม่ได้
อ๋ออยู่ข้างนอกดิข้างนอก เออ อืมอืมอืม เออตรงนั้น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 เดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องถ่ายอย่างนี้ อืม โอเค
โอเคเออมันส่งไลน์ได้ก่อน
ได้เดี๋ยวส่งไปให้เดี๋ยวส่งไอ้ไปให้ส่งไลน์ไป
ส่งไลน์ได้คนใดจะแค่แค่
อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งเมื่อไหร่ก็ได้
ไม่ไม่เนี่ยเนี่ยต้องต้องเดินเดินดีๆดิ
เออ
ดีหน่อยกัน
อืมหนึ่งสอง โอเค
ยืนผู้ดีหน่อยกัน
สวยจริงๆดอกไม้
นะงามแค่ไหนนะเนาะ
ไม่งามงาม
ห้ามจับแล้วเราแบบนี้มาได้
เขาแตะหน่อยเขาแตะหน่อยไม่ได้จับเขาแตะหน่อยโอ้โหงามแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกว่าไง น่ะน้องไม่ไหนละ แค่หลอดกับฟ้าฝัน
ทีนี้จะถ่ายวิดีโอไปเรื่อยๆดูไงเดี๋ยวจบก็ว่ากัน
ป้าเอากล้องมาเลยจะถ่ายรูป
ฮะ
ไปทางนี้ป่ะ
ของคอ นู่นน่ะเดี๋ยวลงไปทางนู้นเนี่ย
ไปทางนี้
เออ เดิน ดูวิวสวยๆมองไปหันไปเรื่อยๆหันไปจนวิวสวยก็ถ่าย ไปยืนแล้วให้มันถ่าย ไม่มายืนมายืนตรงนี้ได้ยืนถ่ายตูดมัน นี่เนี่ยยืนเนี่ยแล้วถ่ายอย่างนี้
เข้าไปได้
ไม่น่ายืนนั่นแหละ เอออ่าถ่ายหัวช้าง
พระยืน
หน้าแมว หน้าแมวเสื้อดำ
เออเดี๋ยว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  เอาไหน
ก็ตัดได้ไงว่าไม่ดีแล้ว ก็ตัดลูกเก็บไว้ทำไม
ก็ยังไม่ได้ตัดไง ได้ได้ จะถ่ายทำไมแค่นั้นไม่มีวิวไปถ่ายทำไม
ยังไม่ได้ถ่าย
บอกก็ไป เนี่ยเก๊กสะพานเนี่ย อยู่ตรงมุมนี่ ได้แล้วมั้ย
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ถ่ายป้าเลย
เออสวยตรงนี้สวยนะนะ หนึ่งสอง
ถ่ายเจ้าทินเจ้าทินเหมือนถ่ายสัก